The trail is fresh. Look who stumbled into my trap.
Slap the troll.
You'll make a fine trophy. <laughs> There's no escape. It's extinction for you.
Yeah.
More prey. How
กำลังไปช่วยแล้ว
I must find her.
กำลังไปช่วยแล้ว
How sporting.
Release the Kraken!
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
I must find her.
Too easy.
Serial killer.
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคน
Five kills, no chance.
พิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
I amaze myself. Who's next? Release the Kraken!
There is no hiding.
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
Waste of time.
There's no escape. How sporting. There is no hiding.
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
There's no escape. The trail is fresh.
ตายแอดแลดสองเลย
I must find her. How sporting. The trail is fresh.
Release the Kraken!
กำลังไปช่วย แล้ว
I must find her.
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
No survivors.
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
เต็มบาทเฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
How sporting.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดด้วยข้อดาวซัลโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
โอ้โหกองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
แบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
How sporting. It's extinction for you!
Release the Kraken!
The torture awaits.
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
Double serving.
There's no escape!
เข้าปะทะตรงนี้
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้อง
Serial killer.
เต็มบาท
บอกก็รู้ว่า เทพทรูมา
Yum, yum, yum.
ยอดด้วยทอดสองถุง
เองกันไปเลย
The trail is fresh.
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
There is no hiding.
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
The trail is fresh.
Release the Kraken!
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
A gruesome twosome.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นที่ไม่ไกลทันที
โอ้ อนาคตดาวตะโกด้วยไม่ไกลเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้อง บอกก็รู้ว่า
Oh, this beast is a proud one.
เทพทรูมาเอง
เฮ้ยใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่น
I must find her.
โอ้โหกดแฮตทริกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
ยิงบ้างเหรอฮะ นี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
There is no hiding. The torture awaits.
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
The trail is fresh.
Double serving.
The torture awaits.
จังหวะนี้บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดแค่กันเลยครับ
How sporting. More prey. How fun. I must find her.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
The torture awaits.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียม จบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
The trail is fresh.
Kongor has been slain.
โอเทพขนาดนี้วอนพี่ซิโก้พาเข้าทีมชาติเลยครับ
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็
I must find her.
รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Oh, this beast is a proud one. The torture awaits.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
It's extinction for you!
The trail is fresh.
โคตรโหดกระโดดยิง ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
More prey. How fun!
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
It's extinction for you. No survivors.
โคตรโหดกระโดดยิง ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแผงหลังกำลังโดนดิเฮ้ยไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
I must find her. The trail is fresh. It's extinction for you. There is no hiding.
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
More prey. How fun! Oh, this beast is a proud one. There's no escape.
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
Double serving.
นี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
The trail is fresh.
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
No survivors.
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
There is no hiding.
ตั้งเต็มบาทาล่อยอดมือแหกสองแตกกันไปเลย
There's no
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
Torture awaits. More prey. How fun!
Release the Kraken!
It's extinction for you. I must find her.
เตรียมรับมือข้าไว้ให้ดี
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Vengeance is sweet.
More prey. How fun!
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
No survivors.
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
There's no escape. It's extinction for you.
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวตะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
No survivors.
ไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
ฝีมือยังเทพ
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแผงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
There is no hiding. The torture awaits. More prey. How fun! The trail is fresh. Of this beast.
เจ้าจะทรมานไม่นานนักหรอก
There's no escape.
ไอแอดแรกสองเลย
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงเลยต่อไปดีกว่าเท่กันเลยครับ
อย่างรู้ไม่ต้องบอก
โอ้เทพขนาดนี้โอ้พี่ติโก้พลิกแบบนี้สงสัยแม่งเฮ้ยนี่มึงเอาเด็กนี่มาจากคนพิการ
แดง
กูดูว่าไอ้เขียวตะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึงเช็ดขี้แล้วมึง
It's extinction for you.
พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต ทีมแดงแรงฤทธิ์พิชิตถ้วยแชมป์